ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เขากลับมาอีกแล้ว
วันนี้อันนาใส่อะไรมาเนี่ย เต็มเลยเนี่ย ใส่อะไรมาคะ
เซฟตี้
safety มีหมวก มีตรงมือ แล้วก็ตรงข้อศอก แล้วก็ตรง หัวเข่าด้วยนะครับวันนี้
ตอนนี้อยู่ในต้นหญ้านะคะเจ็บมากเลย
เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
ดูข้างล่างโรโลเบ
วันนี้เราจะมารีวิวของชิ้นหนึ่งที่เราซื้อมาจาก Shopee ใช่ไหม
ใช่อีกแล้ว
อันนั้นก็คือ
โรโลเบ
รองเท้าสเก็ตนั่นเองนะครับนี
สเก็ตหรือว่าโร่โลเบ
ใช่รองเท้าสเก็ตนะ เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนอะว่าหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้พ่อสั่งมาให้จาก Shopee เนอะเพราะตอนแรกอันนาอยากจะได้อะไร
เติมสเก็ต
อยากจะได้เซิร์ฟสเก็ตเนอะแต่ว่าพอดีมีเห็นพี่คนนึงที่โรงเรียนเขาเล่นใช่ป่ะอันนาก็เลยเปลี่ยนใจ อันนี้น่าจะง่ายกว่าเซิร์ฟสเก็ตนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ว่ามัน
เนอะว่าเราจะแบบหน้าตามันเป็นยังไงนะโอเคไปเลย นี่นะครับนี่ก็คือรองเท้าสเก็ตที่เราสั่งมาจากแอป Shopee เนอะราคาก็300กว่าบาท
ทุกคนช่วงนี้นายเป็นสายหวานไม่เป็นสายแมน
สีชมพูนะ ก็เท่าที่ลองเข็นดูเนี่ย
นี่ดูของอะไรยังเป็นสีชมพูเลย
ล้อมันก็ลื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าหมุนแรงๆมันจะมีอะไรคะนะ
มี
มีอะไร
นี่ค่ะไฟ
ไฟมันมีไฟที่ล้อด้วยนะต้องหมุนแรงๆหน่อยนะมันจะมีไฟนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะเรื่องล้อเรื่องความแข็งแรงนะน่าจะโอเคอันนาน่าจะใช้ได้ แต่ถ้าต่อไปอันนาเก่งขึ้นก็ค่อย up level แต่ถ้าอันนาไม่ชอบก็ไม่ต้อง up level <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวจะให้อันนาลองใส่แล้วก็ลองเล่นดูเนอะ
เลือกสีชมพูแล้วนะเนี่ยนะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน ครับตอนนี้อันนาก็ใส่รองเท้าเสร็จแล้วเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อย ไหนลองยืนตรงๆหน่อยยืนคู่กัน นี่นะครับโอ้เมื่อกี้เราใช้เวลาใส่สองข้างนี้ประมาณสัก10 นาทีได้นะ นานมากเลยเพราะเราต้องร้อยเชือกต้อง ใส่ตอนนี้กำลังหัดเดินแล้วเราก็ หัดเดินบนหญ้าก่อนนะเพราะว่าถ้าเป็น
ไม่ต้อง
พื้นลื่นๆเรายังไม่แข็งแรงเนอะ ก็เลยมาหัดเดินบนหญ้าก่อนให้เท้ามันรู้สึกกระชับแล้วก็คุ้นชินนะคุ้นเคย
ตรงนี้ไม่มีหญ้าเลยอ่ะมีแต่ดิน
ตอนนี้กำลังหัดเดินอยู่นะครับ
เหยียบแต่หญ้า
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า เหยียบต้นหญ้าไปเรื่อยๆรู้สึกว่าฟินเรื่อยๆ
แล้วเดี๋ยวพอเรายืนเก่งแล้วอ่ะ เราก็จะไป เดินบนปูนนะพื้นเรียบๆเนอะ
นี่เริ่มได้แล้วเริ่มทรงตัวได้แล้ว เริ่มทรงตัวได้แล้ว
โอเค
ถ้าดูนะเริ่มทรงตัวได้แล้ว อย่าเอียงจ้ะ
ค่อยๆฝึกเดินก่อนหน้าวันแรกยังไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆ ฝึกให้เก่งก่อนเนอะให้สามารถพยุงตัวบนสเก็ตบนรองเท้าให้ได้ก่อน
ไม่ผีเสื้อหรือว่านกนะ โอ้ เฮ้ย
สีชมพูทั้งชุดเลยนะ safety นี่เราซื้อมาตอนที่ เรา ซื้อพ่อซื้อจักรยานให้วันเกิด6 ขวบเนอะ แต่ว่าตอนขี่จักรยานเราไม่ค่อยได้ใช้ safety เลยก็ยัง ดูใหม่อยู่นี่เพิ่งใช้ safety ครั้งแรกเลยเนี่ยมาใช้กับ รองเท้าสเก็ต เราเดินย้อนกลับเดินย้อนกลับ
เราไปตรงทางนี้ไหม้
ได เดี๋ยวเราเดินกลับไปแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลองเดินบนปูนหน่อยว่า มันจะลื่นดีไหม
มันก็ลื่นดีค่ะ
โอเคเริ่มเดินเร็วขึ้นแล้ว
เริ่มทรงตัวได้แหละ
เริ่มทรงตัวได้แล้วไปเดี๋ยวเราจะเดินบนปูนหน่อย
ถูกแค่วันเดียวเองนะเนี่ย ทรงตัวเอง
ชมตัวเองได้ด้วย
ช่วงนี้มีคนแบบพิมพ์ว่าโน่หรือยังคะพี่โป๊บอะพิมพ์ว่าพี่โป๊บแล้วก็โน่นะคะ
ทำไมล่ะ
ก็เรา
พี่โป๊ปคือทำไมเราถึงต้องพูดถึงบ่อยๆเพราะว่าพี่โป๊ปคือ แฟนคลับมีแฟนคลับก็คือคุณแม่ ของอันนา ใช่ไหม ส่วนอันนาเป็นแฟนคลับของใคร
แต่ ไม่ใช่พี่โป๊บนะสไปซ์ว่า
เป็นแฟนคลับของสไปซ์สองคนนี้กำลังแบบว่า ขับเคี่ยวกันอยู่นะว่า ใครจะเป็นแฟนคลับอันนากำลังแบบโน้มน้าวให้คุณแม่มาเป็นแฟนคลับสไปซ์อยู่
ลองดู ลองดูนะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อขอไปจับอันนาสองมือก่อนนะ
ลองก็ไป
โอเค <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อขอจับอันนาสองมือก่อน โอเคครับตอนนี้ เราฝึกเดินอยู่ในพื้นที่ที่มัน ไม่ลื่นมากก็คือบนพื้นทรายพื้นหญ้านะอ้าวอันนาลองยืนทรงตัวให้ได้ก่อน ยืนทรงตัวให้ได้ก่อนค่ะ ปล่อยมือพ่อ ฝึกทรงตัวนะถ้าสมมติว่าจะล้มอันนาต้องทำไง
ยา
ย่อลงมาโอเคมันลื่นมากเลยเมื่อกี้มันอยู่บนพื้นปูนมันลื่นมากเลยนะครับ นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คุ้มค่านะอันนี้นะแต่ต้องมี safety ด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะมี safety ด้วยไหนลองย่อสิลองย่อ โอเค ยื่น โอเคอ่ะไหนลองเดินมาหาพ่อ โอเค
โอ้
โอเคโอเคเกือบไป เก่งมากเก่งมาก
ยา ไปขึ้นตู้
พื้นปูนเดี๋ยวพื้นปูนพ่อต้องจับสองมือโอเคงั้นเดี๋ยวพ่อขอ
ปูนก่อน
วางโทรศัพท์ก่อนอ่ะยืนทรงตัวให้ได้ ยืนทรงตัวให้ได้ เก่งมาก
เดี๋ยว
เต้นด้วยเหรอ <laughs> เต้นได้แล้วเต้นได้แล้วโอเค โอเคครับตอนนี้อันนาก็ฝึกเดินมาหลายรอบแล้ว นะเดี๋ยวพ่อพยุงข้างหลัง พยุงข้างหลังไว้ก่อนจะได้มั่นใจแต่ก็ยังไม่คล่องนะเราเดินหลายรอบแล้วแต่ต้องฝึกพยุงตัว บนพื้นปูนเรียบๆใช่เดินได้แล้วโอ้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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าประมาทอย่าประมาท
ว่าเราเดินได้แล้ว จริงด้วย
ตอนนี้เราเดินบนพื้นปูนนะ
เอ้ย ตอนนี้เราถึงทางลงแล้วทุกคนว่า
ตรงนี้มันจะเป็น slope ลงนิดหนึ่ง อ่ะค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่ะพยุงตัวให้ได้
แบบ
ตรงนี้มันเป็น slope ลงนิดนึง
เฮ้ย ดีไปเลยว่า
โอเคอ่ะ
เบรกมันอยู่ข้างนี้ค่ะ
ไปต่อไปต่อ
อันเราลืมเบรก
ไปต่อค่อยๆเดินเอานี้เป็นทาง slope ขึ้น
โอ้สะโพกขึ้นเดินทุกคนมันไหลอ่ะ มันไหล
ค่อยๆไป
ไหล ไหล
ค่อยๆเดิน อย่ารีบอย่ารีบ
อันนั้นไม่ได้รีบแต่นะ เนี่ย
ไปฝึกกันต่อ
คุยกันต่อ